ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาสอนเพิ่มยอดผู้ติดตามนะคะใน ไอ จี นะคะด้วยเว็บไซต์ Spesmm นะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเพิ่มเป็นแอคชาวต่างชาตินะคะ จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยเนาะอ่ะก่อนอื่นเลยให้ทุกคนนะคะเข้าไปใน Google เลยนะคะสำหรับใครที่มีโทรศัพท์ก็เข้าไปใน Google ได้เลยเนาะพิมพ์ค้นหาคำว่า Spesmm ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็เลือกเว็บแรกกันไปได้เลยนะ ก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้นะคะและเนื่องจากก็มีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะ ก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้นะคะ วันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดผู้ติดตามของ ไอ จี นะคะ ด้วยแอคชาวต่างชาตินะคะ ก็เลือกไปนี่เลยค่ะ ไอ จี ตรงนี้นะคะ เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการ แล้วใช้เป็นการรวบรวมบริการที่รวดเร็วที่สุดนะคะก็เลือกบริการที่เราต้องการต่อได้เลย เป็นเพิ่มผู้ติดตามแบบนี้เลยนะคะอ่ะเสร็จแล้วนะคะให้ทุกคนนะคะกลับไป copy link ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดนั่นก็คือหน้าโปรไฟล์ ไอ จี ของเรานั่นเองก็ copy link หน้าโปรไฟล์ ไอ จี ของเราไปได้เลยนะทำได้เฉพาะโปรไฟล์ที่ไม่ได้ล็อกนะคะ ถ้าเป็นโปรไฟล์ล็อกไม่สามารถที่จะทำได้เนาะอ่ะจากนั้นให้เก็บขออภัยค่ะ จากนั้นให้นำลิงก์มาวาง และเลือกจำนวนที่เราต้องการนะคะ เอาไปแค่ ยี่สิบ คนก็พอเนาะ เวลาเฉลี่ยของเราอยู่ที่ เจ็ด ชั่วโมง ห้าสิบเอ็ด นาทีนะคะ ค่าใช้จ่ายแค่ หนึ่งจุดสี่ บาทเองนะ จากนั้นให้กดส่งได้เลย และเมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะจากเมื่อกี้นะคะแค่ หนึ่งร้อยสิบ คน ตอนนี้ก็กระโดดขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คนแล้วนะคะ แล้วถ้าเกิดเรารออีกสักครู่หนึ่งก็น่าจะครบตามต้องการ ตามจำนวนที่เราต้องการนะคะ นั่นก็คือเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ เอง นั่นเองเนาะ